สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยครับ กระผมครูโจ้นดำเนินรายการครับ สำหรับเรื่องราวที่จะได้นำมาถ่ายทอด เล่าให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังกันในตอนนี้ ครูโจ้นขอเสนอชื่อตอนว่า หลวงปู่มั่นปรารถนาพุทธภูมิ ซึ่งเป็นคำถ่ายทอด จากท่าน พระอาจารย์สิมพุทธาจาโร อันหลวงปู่มั่นนั้น ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ว่าท่านหลวงปู่สิมผู้นี้ เมื่อการภายหน้า เหมือนเช่นดังดอกบัว เมื่อเบ่งบานแล้วจะหอมกว่าหมู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านผู้ฟังมารับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับการที่จะได้มาตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ลำพัง ผู้โพธิสัตว์ จะบำเพ็ญเพียรภาวนา มาอย่างมากก็ตาม ถ้ายังมิได้รับการพยากรณ์ ก็ยังเป็นไปมิได้ จะเห็นได้ว่าที่ใกล้ที่สุด ก็คือท่านหลวงปู่มั่นของเรานี่เอง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ในสมัยนั้น พระอาจารย์ใหญ่ในสมัยนั้น เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าของเราพระสมณะโคดมนี่แหละ ได้มาตรัสรู้ในโลกคือในประเทศอินเดีย ท่านหลวงปู่มั่นของเราในขณะนั้นก็ได้เกิดเป็นชนชั้นกลางอยู่ในเมืองกุรุราช เป็นญาติเป็นโยมอยู่ ได้เห็นและได้ฟังธรรมจากพระองค์พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้บังเกิดความศรัทธาที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อที่จะให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาล ว่าเข้าไปอย่างนั้น เมืองกุรุราชนี้ พระพุทธเจ้าของเราไปตรัสไปแสดงพระมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งก็ยาวๆ มีพิมพ์เอาไว้มากมาย สมัยนี้คนที่ไม่มีความเพียรก็ไม่สามารถที่จะท่องจบได้ ท่านหลวงปู่มั่นก็มีความตั้งจิตตั้งใจ แต่วาระนั้นเป็นต้นมา ว่าจะเอาให้ได้ จะเอาเป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ มีอะไรมาก็ทำ บุญก็ทำ ทานก็ทำ เก็บทำพร้อม เพียบพร้อมกันทั้งลูกทั้งเมีย เวลานั้น ท่านยังไม่ได้เป็นนักบวช เพียงแต่ตั้งใจเพื่อที่จะให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่าได้เห็นพระรัศมีหกประการขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันงดงาม อีกทั้งรูปร่างท่าทางแห่งพระพุทธองค์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกได้ว่ามีปุริสลักษณะ เล็กแปดสิบและลักษณะใหญ่ที่เรียกว่าสามสิบสองก็เกิดความอยากเกิดตัณหา จะเอาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ นี่ขนาดท่านหลวงปู่มั่นนะ ท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นเวลาถึง สองพันสี่ร้อย กว่าปี จนท่านมาเกิดในเมืองอุบลราชธานี ท่านก็มาบวช มาล่ำมาเรียน จากท่านพระอาจารย์เสา มาภาวนาจนกระทั่งอินทรีย์บารมีนั้นแก่กล้า จึงได้มารำลึกได้ว่า การที่ท่านนั้นจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น มันกินเวลาช้านานมาก ท่านพระอาจารย์มั่นเมื่อนึกได้ดังนั้น ก็จึงล้มเลิกการที่จะเอาให้เป็นพระพุทธเจ้า หรือการที่ท่านปรารถนาพุทธภูมิ ขอภาวนาไปจนถึงพระนิพพานก็เอาละว่าอย่างนั้น นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ท่านพระอาจารย์มั่นของเรานั้น ได้อธิษฐานจิต ขอยกเลิกในการปรารถนาพุทธภูมิ แล้วท่านก็บำเพ็ญเพียรภาวนาจนกระทั่งถึงเข้าสู่พระนิพพาน ท่านผู้ฟังครับ นี่แหละก็เป็นเรื่องราวของท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ที่ครั้งหนึ่งนั้นในสมัยอดีตกาล ท่านเองก็เคยปรารถนาในพุทธภูมิ ซึ่งก็คือปรารถนาที่จะได้มาตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ด้วยความเห็นอันถูกต้อง เห็นจริงในสัจธรรม เห็นจริงในการที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนา ปรารถนาไปเป็นพุทธภูมินั้น ต้องกินระยะเวลาอันยาวนาน ท่านจึงอธิษฐานจิต แล้วก็ยกเลิกการปรารถนาพุทธภูมิ ดังที่ได้เล่ามาแล้วนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านหลวงปู่สิมพุทธาจาโรอีกทีหนึ่ง ท่านผู้ฟังเมื่อได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว ก็จงตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา เชกเช่นดังท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่ท่านได้สอนสั่งให้เราท่านทั้งหลายนั้น ลดละเลิก การทำชั่วอบายมุขทั้งปวง แล้วก็บำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อที่จะลดละกิเลสภายในจิตใจ จนสามารถที่จะเข้าสู่พระนิพพาน อันเป็นสุคติสุขได้ในอนาคตกาลสำหรับวันนี้หากครูโจ้นั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ และหากท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนั้น ชื่นชอบชื่นชมและชื่นใจในคลิปวิดีโอเหล่านี้นั้น ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครูโจ้นเล่าเรื่องในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ